ยินดีต้อนรับเข้าสู่ World Y Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผม
Worldwide Channel ภูเก็ต
บอกได้เลยว่าพี่ๆทีมงานเขาจัดเตรียมกิจกรรมสนุกๆให้เราแบบจุกๆ แน่นๆ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ private villa สุดหรู Villa Amarisa by KPN นะครับผมเป็นไงครับถึงความหรูหราสุดยอดไหมครับ
สุดๆไปเลยครับ โอ้โห ความส่วนตัวเนี่ยสูงมากจัดเต็มไปเลยครับ
จริงก็คือบ้านทั้งหลังเป็นของพวกเราหมด
ครับ
3 ชั้นน่ะคุณ
ใช่
เออ
ผมเดินเข้ามาผมขนลุกเลย
ทำไมครับ
สวย
เอ้ย
ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมกันเรียกว่าเยอะแยะมากมายที่เราจะไปทำใช่ไหม
แบบโหนสลิงด้วย
ครับโห
พร้อมไหมไม่พร้อมไม่ได้ละเดี๋ยวไปตามดูกันครับผม ลุย
Let's go
Let's go.
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านวันจันทร์นะครับเป็นร้านชื่อดังของภูเก็ตเลย
ครับ ใช่
วันนี้เราก็จะมาฝากท้องที่ร้านนี้กัน
ทำไมต้องฝากทองครับ
เพราะว่า
ตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์อุ้ยเราเข้าไปดูเลยปะ
สั่งอย่างเดียวไม่ได้กินกันก่อนใช่ไหมยังไม่กิน
ยังไม่ได้กินเลยไปกันครับ
ไปครับ
วันนี้จะเป็นเมนูแนะนำใช่ไหมก็คือน้ำยาปูกับขนมจีนครับผมที่ช้อนเปื้อนนี่ไม่ใช่อะไรผมแอบกินไปแล้ว
ครับ เฮ้ยทำไมคุณไม่รอคนอื่นเลยอะครับ
เฮ้ยคุณรสชาติมันเข้มข้นมากเลยคือกะทิเขาแบบข้นครักข้นครักข้นครัก
ขนาดเลยเหรอครับแล้วเ
ขนาดนั้นเลย
เส้นหมี่ไม่ใช่ขนมจีน
ผ็ดไหมครับ
ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ผมว่ากินอยู่
เออ
คล้ายๆกัน
มันเป็นญาติกันเป็นเส้นบาง
เป็นญาติกันเป็นญาติกัน
ครับงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
ครับผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนวันนี้ลุย
ไป
ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่กันที่เรือ
Moon Glider
Glider ยา Moon Glider เข้ามาปุ๊บสัมผัสได้ถึงความฮารุฮาราเลยนะครับผมเขาบอกว่าเรือลำนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอนเว้ยแล้วเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่าเรือลำนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ตามมาเลยครับผม โอ้โห
ไม่ขึ้นข้างบนแล้วนะ ไม่ขึ้นข้างบนแล้วนะ
โอ้โห
คืออยู่สบายมาก จริง
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องข้างล่างกันแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ห้องเขาเรียกอะไรห้องรับรองห้องแรกของ Master Bedroom ใช่ครับ คือเปิดเข้าไปตรงเนี้ยจะเป็น Master Bedroom เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูห้อง Master Bedroom กัน แล้วเดี๋ยวไอ้สองคนนั้นหายไปไหนละ
ไม่เมื่อกี้มันไปถ่ายรูปหน้าเรือไม่ใช่เหรอ
งั้นช่างมันไป เราไปดูห้อง Master Bedroom ดีกว่า
ใครจองครับเนี่ยห้องเนี้ย
ผม เดี๋ยวทำไมพวกคุณมาตั้งแต่เมื่อใดจองแล้ว
ใช่จองตั้งแต่ก่อนขึ้น
ตั้งแต่ก่อนขึ้นด้วย แล้วมันเหลือห้องไหนให้เราบ้างเนี่ย
อีกสองห้อง
ยังเหลืออีกสองห้อง
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะครับ นี่คือที่โถงซึ่งแบบมีหน้าต่างทุกห้องเลยนะครับ ก็คือไม่รู้สึกอึดอัดเลย มาดูอีกสองห้องดีกว่า นี่อ้าวสวัสดีครับคุณเสือ
ผมไม่ได้อู้งานผมมาสำรวจก่อน
ทำไมทีมนี้นี่มีแต่คนอู้งานครับผม
ไม่ผมมาดูก่อนว่าห้องนี้มันคือห้องอะไร ถ้าเรามาเป็นแบบครอบครัวห้องนี้ก็คือห้องสำหรับลูก
ห้องสำหรับเด็ก
ห้องนี้เป็นเตียงแยกสองเตียงเป็นห้องเดียวที่มีเตียงแยก
อืม
และสังเกตเขามีของเล่นให้ด้วยน่ารักและทุกห้องเขามีห้องน้ำส่วนตัวทั้งหมดทุกห้องนะครับ
แล้วก็มีกระจกทุกห้องเลย
มีทีวีด้วยคุณบ้าบอ เป็นอะไรคิด
นอนต่อ
นอนห้องนู้นยังไม่พออีกเหรอ
ก็คือเข้าทุกฉากแต่ว่าหลับทุกฉากเหมือนกัน
แล้วไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวหนักมาก
ไปดูห้องต่อดีกว่า
พวกคุณไปไหนก็ไปไปผมได้ที่แล้ว
โอเคครับ มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็เป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะครับ
ห้องสอง
นี่ก็คือเป็น 3 ห้องนะครับ ที่เราสามารถดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีห้องครัวนะครับมาครับ เรามีอะไรอยู่ในห้องครัวก็ไม่รู้ครับ เรามีอะไรอยู่ในห้องครัวก็ไม่รู้ครับ
ขอต้อนรับนะครับ คุณชายจำนะครับ คุณชายจำวันนี้อยากรับอะไรครับ
ขอเป็นข้าวไข่ดาวที่หนึ่งแล้วกันครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ
เพิ่งมาขึ้นเรือยอชต์กินข้าวไข่ดาว
แล้วนี่ก็คือห้อง pantry นะครับ โดยก็จะสามารถเตรียมอาหารได้
เดี๋ยวห้อง pantry นี่แปลว่าอะไรเหรอครับ
pantry ก็แปลว่า
ที่เหมือนกางเกงในหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันคล้ายๆเป็นห้องที่เหมือนเอาไว้เตรียมอาหาร มีไมโครเวฟ มีแก๊สช็อต
ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนกับห้องครัวเล็กๆห้องครัวย่อมๆ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆครับ
ทุกที่ครับคนนี้
ได้ทุกที่จริง
ก็เนี่ยครับก็เป็น 3 ห้องนอนแล้วก็อีกหนึ่งห้องครัวนะครับที่เราสามารถดูได้ส่วนอีก 2 ห้องเนี่ยจะเป็นห้องของลูกเรือ ซึ่งเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะไม่เปิดเข้าไปครับผม
จอดทำไมโห ครับตอนนี้พวกเรากำลังจะไปที่เกาะไข่ใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเขาจะมีไข่นอกกับไข่แมวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นไงทำการบ้านมา
แล้วไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
เขามีพิสูจน์ออกมาแล้วนี่
ไข่ปะ
ไข่ปะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
น่าจะไข่แหละครับแล้วเรามาไข่กับไก่ได้ยังไงเนี่ยอ่ะตอนนี้เราจอดเรือไว้ที่ตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งเข้าไปที่เกาะแมวใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง1 นาทีครับผม
2 นาที
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรารอเฟิร์สมาครับแล้วเราก็จะไปเล่นเจ็ตสกีกัน จะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามชมครับผม
ครับหลังจากที่เราขึ้นมาจากการเล่นน้ำเล่นเจ็ตสกีเรียบร้อยแล้วก็จะมีครัวซองที่น่ากินหอมๆมาให้พวกเราพร้อมทานแล้วครับ
จากไหนครับจากไหน
จากไหนครับเนี่ย
จากไหนเนี่ย จากลาฟเยตครับ
หอม สำหรับการมาขึ้นเรือของเราก็
สนุกมาก
สนุกมากสนุกไหมครับทุกคน
ใช่
เราได้ทำทั้งเจ็ตสกี
ได้กิจกรรมหลายๆอย่าง
ใช่ได้ขี่ทั้งเจ็ตสกีทั้ง มีใครได้ขี่เรือลำนี้บ้าง
ได้ขับเรือกันหมดเลย
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรเรารอไปดูกันดีกว่าครับ
<laughs>
โทษนะครับ ถ้ากุ้งลายเสือเนี่ย ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เหมาะกับทำซาชิมิมากกว่ากันนะครับ ตัวเล็กใช่ไหมไม่อยากกินนะซาชิมิ
อยากกินอยากกิน
เออ นั้นเดี๋ยวเอากุ้งลายเสือตัวเล็กครับผม
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ด้วยครับ
อันนี้ไปเผาได้ไหม
เออไปเผา
ไปเผากิน
เฮ้ยผมขอดูหอยเชลล์หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โคตรใหญ่อะ
โอ้โห ตัวใหญ่มาก ดูดูครับ
ได้เอาเอา
นี่ครับเอาด้วยครับ
แต่เมื่อกี้พี่สั่งหอยนางรมไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วสั่งหอยนางรม
เมื่อกี้สั่งหอยนางรมไปแล้วมีสามอย่าง
ได้ครับ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเอาปูดำขอแบบตัวใหญ่ ๆ เลยครับ
โอ้
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
พี่ถ้าเขาบอกว่าปูจริงๆเนี่ยถ้าเกิดปูแท้จะหนีบเจ็บไหนรอนิ้วไปวาง
เอ้ ยโหที่นี่คืออาหารทะเลแบบสดๆกันหมดเลย
นี่คืออันดามันไง
ทะเลนี่คือสดมากสดทุกร้านเลยคือแบบดิ้นดิ้นทุกตัว
เราก็ดิ้น
รถเลยนะพี่
เออ
เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย
หิวแล้วอ่ะ เรารีบไปกินกันดีกว่าปะ
ไปดิไป
ไปไปบ๊ายบายครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ
เดี๋ยวให้เขาไปส่งให้เราทำให้เรากิน
ใช่ครับไป
เดี๋ยวเราไปนี่ โอเค บ๊ายบาย
และนี่นะครับก็คืออาหารที่เราเพิ่งไปเลือกมาสดๆเลยนะครับ เป็นไรครับพี่เสือ
อึ้ง
น่ากินนะ
น่ากินจริง
หอมแล้วก็แบบสดๆเพิ่งเลือกมาแล้วก็มาทำเลย
ไม่มีอะไรกูหัวเราะมุกหัวเราะย้อนหลังมุกตัวเอง
นี่ปูมาอีกครับ
ข้าวผัดทะเล
ปูม้านึ่งเป็น
กุ้งมังกร
นี่หอย
หวาน
ปูผัดผงกะหรี่และที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจากปูขี่พริกนะครับ
มีทั้งสูตรธรรมดา
และสูตรปลาร้านัว
ปลาร้านัวและสูตรธรรมดาครับผม
ว้าว
เฮ้ยคิดมีโทรศัพท์
เฮ้ยพี่ใช่เหรอ อ้าว
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร กูใช้ Samsung A52s 5G กันน้ำได้
ว้าว จริงเหรอ
จริงดิไม่เห็นเรื่องเลย
ได้ปะสวยปะ
สวยอยู่แล้วเพราะเนี่ยใช้ Samsung Galaxy A52s 5G โหมด Single Take ถ่ายรูปหนึ่งครั้งนะ ได้ทั้งวิดีโอและรูปภาพหลายช็อตในคราวเดียว ภาพคมชัดและสมจริงมากๆ มาดูรูปเปล่ามา
จริงไหมเนี่ย
นี่ดู นี่รูป นี่เป็นวิดีโอ ลองกดเล่น นี่เป็นวิดีโอ
เฮ้ยโคตรเท่อะ
Sing me just like I'm so, and I dig it too. Bruno Sarapso, and I dig, and I dig.
ขนมอาโป้งชุดหนึ่งครับ เอาชุดเดียวพอไหม
ชุดเดียวพอเพราะอิ่มมากเลย
เอามาชิมก่อน
ได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขนมอาโป่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันให้คนดูนะฮะเราโอ้4 ชิ้นพอดีเลย
พอดีเลย
เฮ้ย
หยิบกันก่อนหยิบกันก่อนเลยผมให้ผู้อาวุโสก่อน
โอ้
โหอะไรพี่
ร้อน
ยัง
อร่อยอร่อย
ละลายในปากเลย ละลายในปาก
คล้ายๆที่มันม้วนๆอ่ะไม่ใช่ในแผ่น
ในแผ่น ทองม้วน
เออทองม้วนคล้ายๆทองม้วน
ผมว่าก็ไม่เชิง feel นั้นเพราะนี่มันนิ่มแล้วแบบมันหอมแต่มันก็มีส่วน
คุณหลังจากที่เราซื้อดู feel หลังจากที่เราซื้อ
ก็คือคนมีเรื่อยๆนะ คนมีตลอดแหละ กูไม่อยู่นะ
เอ้า แล้วไอ้เฟิร์สอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เอ้า
นี่กูซื้อ DutchMill ไว้ให้พวกมึงกิน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอหลอดด้วยสิ
อร่อยอยู่ในนี้
วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วสำหรับ
ตลาด
หลาดใหญ่ หลาดใหญ่
เราไม่ชิน
ก็สำหรับวันนี้ก็เราก็จะกลับไปที่พักแล้ว
ไปพักผ่อนนะครับ
สำหรับใครที่อยากมาก็ลองแวะมาได้นะคะที่ หลาดใหญ่ถนน
ถลาง
ถลาง มีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับผม5 โมงถึง4 ทุ่มครับผม
คือวันธรรมดาก็มาได้
มาได้แต่ก็มางานถ่ายรูป
ครับ เฮ้ย โอเคครับผมตอนนี้พวกเรา3คนเนี่ยก็อยู่หน้า zipline เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วอยู่หน้าทางเข้าครับ
ครับผมต่อไปเราจะทำอะไรพี่
ไปใส่อุปกรณ์ safety ก่อนที่จะขึ้นไปเล่น
อันนี้เคยไหมเคยเล่นกันไหม
ไม่เคย
เคยครั้งหนึ่งเคยครั้งหนึ่งส่วนตัวผมก็ไม่เคยเหมือนกันเดี๋ยวผมเราพอถามผู้เชี่ยวชาญก่อนดีกว่าผมว่าโอเคครับเดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญกันเดี๋ยวเราไปใส่ชุด safety กันแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันโอเคครับไปเลย
เรื่องกิจกรรมเราจะมีกฎ9ข้อในการเล่นนะครับสิ่งที่ทำได้หรือทำไม่ได้นะครับข้อที่1นะครับต้องเชื่อฟัง staff ตลอดกิจกรรมนะครับให้จับสองเส้นนี้นะครับ กางแขนเอ็นหลังได้
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วกำลังจะลงไป
พร้อมเล่นอ่ะพร้อมเล่นแล้วบอย
ทางขึ้นก็
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากหัวกระแทกกันไปเหนื่อยแล้วเหรอโธ่ผมไม่เคยเหนื่อยเลย
หัวกระแทกไปทีนึงถ้าไม่ใส่หมวก
เรียกเช็คอินไงเช็คอิน เรามาถึงแล้วโอเคอันนี้ใครจะเล่นก่อน
เดี๋ยวผมเล่นก่อน
เดี๋ยวผมปิดท้ายยังไงผมดูแลพวกน้องๆ
เนี่ยนะครับทุกคนเสือใช้ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับ เราใช้โหมด Single Take เนี่ย สามารถเก็บรูปตั้งแต่เพื่อนๆตั้งแต่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นน่ะได้ยาวมาถึงตรงเนี้ยได้การถ่ายเพียงครั้งเดียวครับ เนี่ยได้รูปหลายแบบมากเลยทุกคน
แล้วขาต้องสูงๆครับ ขอโทษนะครับ ทำไมบูมมาถึงบอก
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปภูเก็ตนะครับ
ครับ
เป็นไงสนุกไหมเมื่อกี้ zipline
สนุก ไม่มีพี่สนุกเลย
จริงไปละ
นี่เสือหรือแมวเนี่ย
แล้วพี่สนุกมานั่งกินอ่ะ
เฮ้ย อร่อยเลยเพลินแอร์เย็น
ก็คือ เราไปเล่นกิจกรรมกันเขาไปนั่งตากแอร์กินขนม
ไม่ก็คือเราจะได้สัมผัสหลาย
ลองเหนือโซกอ่ะ
ๆ อย่างแล้วมาบอกคุณผู้ชมไงว่ามันมีอะไรบ้างนะเป็นไง
อ่า เป็นไง
อ่ะไปเรื่อย
อ่ะเป็นไง
ตกไปได้อยู
ไปเรื่อยเลย
่ <laughs> แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
นมเปรี้ยว DutchMill ครับ
Samsung Galaxy A52s 5G ครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด
และ
Subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วย แล้วก็ครั้งหน้าอยากให้พวกเราไปที่ไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้
ได้เลยครับ
แต่ผมไม่ไปนะ
เฮ้ย ไปเถอะ
รอเล่น
<laughs> ไปกันครับ บ๊ายบา
ไป
ย